ตอนนี้ลุงพลป้าแตนเนี่ยดูจะไม่ซีเรียสเลยนะครับดูจะไม่ซีเรียสมีความสุข มองไปดูฝั่งตรงข้ามลุงพลสิครับมีใครมีความสุขครับ ท่านคิดว่าคนเหล่านั้นใครมีความสุข นะครับไม่น่าเป็นไปได้นะ ครับ มันก็กลัวหมดแล้วครับ แต่ลุงพลมีความสุขมาก นะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าลุงพลมีที่ปรึกษากฎหมายนะครับอยู่แล้วครับไม่น่ามีปัญหาใดๆนะครับ ไม่ใช่ลุงตั้งแต่แรกค่ะสวัสดีครับคุณดมูลครับคุณป้าเล็กครับ นะครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับ @ymb letter 2 ในช่อง Family นะครับ ป้าน้อยอยากดัง Channel <laughs> โอ้โหอยากดังเลยนะฮะป้าน้อย นะครับ ป้าน้อยต้องไปแถวเขื่อนนะ <laughs> ป้าน้อยอยากดังสวัสดีนะครับป้าน้อยนะครับ คุณปพิชยา นะสวัสดีนะครับ นะฮะ มันมีอะไรดักใจมันมีอะไรคาใจเราอีกไหมไม่มีนะ ไม่มี นะครับก็ได้แต่หวังว่าคนที่ลงมือทำจริงเนี่ย มันปากเปราะ มันผีเจ้าปากอะนะครับ ไวๆหน่อยนะครับอย่าให้น้องเขา เขาเรียกว่าอะไร คนที่กระทำเนี่ยพูดความจริงเถอะครับ คนที่กระทำพูดความจริงเถอะนะครับ เรื่องหนักจะกลายเป็นเบาเราใช้คำนี้นะครับพวกคนใจบาปใส่ความลุงพลแม่เด็ก แย่มาก และสามบ้าน มันรวมหัวกัน <laughs> นะครับคุณอภิรมย์สวัสดีนะครับคุณประยูนนะฮะตอบบัตรแล้วขอบคุณมากครับนะครับ มันมีหลาย จุดอยู่นะครับที่มันไม่เคลียร์นะแต่ว่า จุดใหญ่ๆมันจะเคลียร์นะครับจุดใหญ่ๆมันจะเคลียร์ นะฮะ จุดไม่เคลียร์น่ะก็ไม่มีอะไรมากครับคือ ความน่าสงสัยพวกเราเน่ะ มันมีบางจุด ต้องการดูรายละเอียดนะครับ มันต้องถ้าพวกนี้สารภาพนะ แล้วมายืนมานั่งให้พวกเราถามหรือทุกคนถามว่า ทำไมทำอย่างนั้นได้อย่างนี้ได้เพราะอะไร <laughs> นะครับนะฮะคุณบัวทองสวัสดีนะครับนะครับ ทักเมื่อกี้อ่านชื่อไปแล้วนะครับ คุณสุรศักดิ์ยังอุ้มครับ Channel สวัสดีนะครับผมนะครับ ตอนนี้หนูหนักใจยาย หากพิษค่ะอ๋อละอะไรนะ หนักใจยาย อ๋ออยากพิษค่ะ <laughs> ถ้าอึ่งอ่างนี้รู้เลยนะ <laughs> เวลาเขียนนะครับ หนักใจอันนี้ไม่น่ามีอะไรหรอกครับไม่น่ามีอะไร ส่วนตัว นะครับ ก็คงมีลูกพี่นะครับ ไม่น่าจะคิดเองหรอกครับต้องขออภัยนะที่จะมองอย่างนี้นะครับ แต่มั่นใจได้ขนาดไหนแค่นั้นเองนะครับ คุณ HS นะครับบอกว่ายายไหมเมืองแพร่ยายว่าลุงพลไม่ได้ทำ 1,000,000% นะครับอันนี้ 1,000,000% เลยเนาะโอ้โหนะครับ คุณมาเรียม ทีจะลื่นเวลา 10 ถึง 11 โมงลุงพลไม่ผิด ใช่ครับ นะครับ จะอ้างขนาดไหนครับ มันก็ไม่ผิดฮะเพราะว่ามันผิดเวลาผิดกาลเทศะนะครับ นะฮะ นะฮะมีคลิปอะไรอีกมีคลิปอะไรอีกนะครับ อันนี้ก็พูดชัดนะครับว่าข้อความที่ต้องข้อสงสัยเนี่ย ที่ลุงพลถามเนี่ยไม่เคลียร์สักเรื่องครับ ไม่เคลียร์สักเรื่องนะครับ คุณพิกุลครับสวัสดีครับผมนะครับ นะฮะ ไม่เคลียร์สักเรื่องนะครับ แป๊บนึงนะครับ ดูกัน สาวบ้านสงสัยพ่อแม่น้องเนี่ย อันนี้เปิดยัง
สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกท่าน
อันนี้เปิดยัง
14 ของคดีน้องชมพู่แล้วนะครับ มีความเคลื่อนไหวคือชาวบ้าน ตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้วฮะ ตั้งข้อสังเกตว่าตอนแรกๆเนี่ยทำไมพ่อกับแม่น้องชมพู่ขึ้นไปตามน้องตามลำพังจากนั้นก็ไม่ตามอีกเลยฮะ เรื่องของเรื่องสืบเนื่องมาจากรถแบ็คโฮของเล่น ที่วันก่อนที่น้องหายไปเนี่ยมันจะอยู่หน้าบ้าน แต่วันที่ไปเจอร่างน้องเอามันกระโดดไปอยู่ตรงนู้นนะฮะไปไปมามีชาวบ้านคุณแม่ก็ตั้งข้อสังเกตก่อน ว่านางชมพู่เนี่ยที่มาพูดเรื่องมีจดหมายขู่มาเนี่ยนางชมพู่ไม่น่าจะรีบเผาเลยนะ
อืม
ไม่น่าจะรีบเผากระดาษข่มขู่เลย เอามาดูตำรวจจะได้รู้ว่าตกลงแล้ว ใครเป็นคนก่อเหตุกันแน่จะได้เชื่อมโยงถูก แต่ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่บอกตั้งข้อสังเกตว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ถึงขึ้นไปตามน้องตามลำพัง
ครับ
ในช่วงที่ชาวบ้านเขาอยู่บ้านกันนะฮะไปแต่เช้ามืดเลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนางตะไคร้เป็นคนตั้งข้อสังเกตไว้ จากนั้นมาพ่อแม่น้องชมพู่ก็ไม่ขึ้นไปอีกเลยประหนึ่งว่าคือมันมีคำตอบอยู่ในคำถามเนี่ยนะฮะว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เท่ากับว่าตอนนี้คดีน้องชมพู่เนี่ยมันวกไปวนมาแล้วก็สงสัยกันไปสงสัยกันมาย้อนกลับมาที่ครอบครัวชมพู่อีกแล้วครับ
อืม อย่าลืมกด
นะครับทุกคนบอกว่า ลุงพลไม่ใช่แล้วล่ะ ทุกคนวกมาอยู่ที่บ้าน พ่อแม่ครับ ถ้าจะเกิดที่บ้านพ่อแม่ นะครับ ดังนั้นอันนี้ก็พิสูจน์ชัดนะครับ นะฮะ มันมีหลักฐานเด็ด ฝั่งลุงพลเยอะนะครับ หลักฐานเด็ดฝั่งลุงพลเยอะนะครับ ส่วนตัวนะผมคิดว่าหลักฐานเด็ดฝั่งลุงพลเยอะ นะครับ ยิ่งเราค้นหาค้นคว้าเรายิ่งเห็นนะครับ หาใหม่ครับเผื่อมีคลิปใหม่ นะครับ ขอบคุณครับ485ท่านนะครับ พรุ่งนี้ก็หยุดนะเป็นวัน นักขัตฤกษ์นะครับ มีใครไปทำงานบ้างพรุ่งนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่มาชมช่องนี้นะครับช่องเล็กนะครับตอนนี้ได้เวลา 1 ทุ่ม อ๋อผมไลฟ์ขึ้นมาไลฟ์มาแล้วครับ 1 ทุ่ม1 ชั่วโมง13 นาทีนะครับ1 ชั่วโมง13 นาที รู้ว่าน้องตายแล้วเลยไม่ขึ้นเขาคนเป็นพ่อแม่ลูกยังไม่ตาย ยังไงก็ต้องขึ้นนะ ถ้าจะพูดเรื่องแรงจูงใจนะ ฮะมันเหมือนคนรู้มาจริงๆครับ ด้วยความสัตย์จริงอ่ะ พฤติกรรมของเขาเหมือนคนไปรู้อะไรมานะครับ เรายังไม่รู้ว่าเขาผิดนะครับแต่ว่าเราสังเกตว่า เหมือนเขาไปรู้อะไรมา มันเป็นปัญหาทุกจุด เขาตอบลุงพลเนี่ยตอบไม่เคลียร์สักเรื่องนะครับ อะไรก็ยกว่าเชื่อ หมอธรรมอะไรก็ยกว่าเชื่อหมอธรรม อะไรก็บอกว่าเชื่อหมอธรรม นะครับ นะฮะ แปลกดี นะครับแล้วก็พออ้างเชื่อหมอธรรมปุ๊บไอ้คำถามที่น่าสงสัยทั้งหมดก็ นะก็ดูเบาลงไปเลย นะครับ ดูเบาลงไปเลยนะครับ วันที่ลุงไปส่งพระ10 โมง ไอ้หนูผีมันก็บอก แล้วว่าลุงอยู่ในจุดไหนบ้าง แค่นี้ก็รู้แล้วว่า ไม่พลาดนะครับไม่พลาดนะครับ นะครับ คือตอนนี้เราพยายามที่จะพูดในมุมมองของพวกเราเนี่ยคือลุงพลไม่ผิดนะ ครับ แต่ว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันไม่ไปถึง ในสำนวน ดังนั้นมี ท่าน ทีมงานทนายเนี่ยนะครับ เขาไม่นิ่งเฉยเนี่ยครับทีมงานทนายครับวันๆเขาก็อาจจะมาดูพวกเราบ้างนะครับ การค้นหาข้อมูลการวิเคราะห์การสร้าง เขาเรียกว่าอะไร สร้างแบบจำลอง ในวันที่เกิดนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับด้วยหัวใจด้วยวิธีนะครับ เมื่อเราวุ่นวายหนอเราเร่งอยู่เช่นกัน <laughs> นะครับแอนนำทิพย์นะครับ นะฮะ จะครบพอดีนะครับ เริ่มง่วงแล้วนะเริ่มง่วงนะครับ ผู้กุมความลับนะครับย้ำอีกทีนะผู้กุมความลับมีเยอะครับ ในนี้แต่ว่าผมเชื่อว่า อดีตผู้ใหญ่บ้านนะ น่าสนใจนะครับน่าสนใจ นะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนประกาศ แค่ตอบว่าไฟดับกี่โมงครับ เพราะว่าจะบอกว่าผู้ใหญ่ไม่รู้เรื่องไม่ใช่ นะครับ เพราะบ้าน ผู้ใหญ่ก็ต้องไฟดับด้วย นะครับแต่การจะประกาศนั้นน่ะมันประกาศได้เมื่อไฟมานะครับ ถ้าแกยอมละถ้าแกกล้าพูดนะถ้าแกกล้าพูด ไม่รู้แกผมก็ไม่รู้นะว่าแกกลัวอะไรแกอาจจะกลัวก็ได้ หรือแกอาจจะถูกข่มขู่ก็ได้นะครับ ตอนนี้แกก็ถือว่าเป็นอยู่ฝั่ง ยังไงคนทั้งหมดก็เห็นว่าอยู่ฝั่งลุงพล นะครับ ก็เห็นทั้งหมดว่าอยู่ฝั่งลุงพล นะครับ แต่ ตอนนั้นไม่พูดก็พอเข้าใจได้ครับเพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับยังเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่นะครับจะทำอะไร ที่ไม่ดีก็อาจจะเป็นผลไปถึงนะครับ หลายอย่างนะเป็นผลไปถึงหลายอย่างนะครับ ช่วงแรกๆช่องข่าวบางช่องทำข่าวดีมาก <laughs> ใช่ ใช่ครับ ทุกช่องทำข่าวดีๆนะตรงไปตรงมาเนี่ยนะจรรยาบรรณสูงมากครับตอนนั้นจรรยาบรรณสูงนะครับ นะฮะพอหลังๆมา ไม่เอาอะไรแล้วนะครับ นะฮะ ตอนนี้ 23:53 น.นะครับ 23:53 น.นะครับ นะฮะ เอาคลิปที่ป้าถอถุงพูดถึงลุงพลตอนไปรับพระว่า มีลุงพล ไปด้วย มีลุงพลไป ลุงพลเป็นไปไม่ได้ นะครับ อันนี้มันมีเคยเห็นอยู่นะคลิปที่ แก อะไร เขาบอกว่า เขาเรียกว่าอะไร เขาเขียนแคปชั่นว่านะครับแกเดือดเลยนะครับ ที่โทรมานะครับ แสดงว่าเขามีเบอร์แกนะเขามีเบอร์แกนะครับ ที่โทรมาเนี่ยก็คือได้ข่าวว่าเป็นเบอร์ของอีกคนหนึ่ง แต่เสียงอ่ะเป็น เบอร์แม่เด็กนะครับ เขาก็เลยงง อดีตผู้ใหญ่บ้านก็บอกแล้วว่า ให้ถึงเวลาแล้วจะพูดให้หมด เอาโอเคนะผมก็นั่นแหละครับคุณมาเรียมนะครับ ผมก็กลัวว่าแกก็ ไม่รู้นะ คือไหนๆก็ไหนๆมั้งครับเพราะว่า นะครับ เราก็ไม่รู้นะครับส่วนตัวเราก็ว่า พูดอะไรก็จบ หรือพูดแล้วมันไม่จบ หรือพูดแล้วมันไม่จบพูดแล้วจะมีปัญหากับแกไหม เป็นต้นนะฮะเป็นต้นนะครับ หนูว่าดีผู้ใหญ่บ้านจะไปที่ศาลนะครับ อยากได้เป็นอย่างนั้นนะเพราะว่า มันสำคัญมากครับมันสำคัญมาก มันน่าเชื่อถือกว่าชาวบ้านทั่วไป มันน่าเชื่อถือกว่าชาวบ้านทั่วไปเพราะว่าเขาเป็น นะครับ เขาเรียกว่าอะไร คือเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านอ่ะเคยเป็นข้าราชการอ่ะเป็นต้นนะ ข้าราชการพลเรือนนั่นนะ เวลาพูดมันจะมีน้ำหนักกว่านะครับจะมีน้ำหนักกว่า รับรองเลยนะครับ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านน่าจะรับหน้าที่เป็นปากสำคัญนะ น่าจะมีส่วนนะเพราะว่า อะไรดี อดีตผู้ใหญ่บ้านจะรับหน้าที่เป็นพยานปากสำคัญในคดีนี้ ช่วงนี้ทีมงานช่อง3ทำข่าวสร้างข่าวเท็จใส่ร้ายลุง คือกุเรื่องลุงพลให้ใช้โทรศัพท์ไปขู่สดิ้งนั่นแหละครับ นะครับ อยากให้ลุงพลตอบโต้อยากให้ลุงพลโมโห นะฮะ คือ มันจะขู่ได้ไงอ่ะทุกอย่างอ่ะผมบอกแล้วว่าไงว่าเนาะ สิ่งที่เขาจะสร้างขึ้นมาคือจะให้ลุงพลอุ้มตอน 9:40 แล้วจะไปขู่สดิ้งว่าไงจะไปขู่สดิ้งยังไง นะครับจะไปขู่สดิ้งไง เพราะเขาไม่รู้เรื่องนะครับ ยกเว้นสดิ้งจะไป ชี้หน้าลุงพลนะครับ ช่องใหญ่ทำข่าวบิดเบือนทำให้คนดูเข้าใจ แบบผิดๆใช่ครับนี่แหละครับคือโฆษณาชวนเชื่อครับ โฆษณาชวนเชื่อก็คือ ต้องทำบ่อยทำถี่ทำประจำแล้วก็ คนก็จะไม่รู้ตัว คนจะไม่รู้ตัวว่าเป็นยังไงนะครับ รอดูผู้ใหญ่บ้านใหม่จะเป็นยังไงโอ้โห เห็นบอกว่ามีคนเขียนว่าอะไรนะ ครับ ป้าไม่ทู่เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นผู้ช่วยนะ <laughs> เอาให้เต็มที่ครับประเทศนี้เป็น จังหวัดอำเภอตำบลกกอกใช่ไหม นะครับตำบลกกตูมดิอำเภอกกอกนะครับ ลองทำดูแล้วกันนะครับว่าพวกคุณจะนำความเจริญมาบ้านไหมนะครับนะฮะ ใช่ครับเราดูผู้ใหญ่บ้านครับ เราไม่ต้องซีเรียสเลยในคดีนี้นะครับ เราลองรอดูผู้ใหญ่บ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านครับส่วนผู้ใหญ่บ้านเดิมเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ นะครับ ยังไง ถ้าเป็นไปตามที่ท่านว่านะ คือขอตัวเองไปเป็นพยานในชั้นศาลนะเดี๋ยวใจเย็นนะครับใจเย็นเดี๋ยวก็จะรู้นะครับ ถ้ามีหมายมา เอ๊ะไม่ต้องมีหมายครับถ้าเต็มใจที่จะไปให้ปากคำเนี่ยไม่ต้องมีหมายครับส่วนมากถ้ามีหมายก็คือมันมีกรณีที่ว่า บางทีเป็นคนอยู่ฝั่งนู้น เป็นคนอยู่ฝั่งนู้นเช่น ส่วนมากคนที่ได้รับหมายล่าสุดเนี่ยอยู่ฝั่งเนี้ยอยู่ฝั่งลุงพล นะครับ ก็สามารถให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าให้มาเฉยๆใครเขาจะมาเพราะอยู่คนละฝั่งใช่ไหมฮะ ก็ต้อง มีพยานหมายนะครับเพื่อเรียกไป นะครับ นะฮะ โอเคครับเที่ยงคืนแล้วเนาะนะครับ ขอบคุณมากครับ400ท่านนะครับในช่อง p r e c h a t Family นะครับ ก็อยากให้มันมีอันนี้บ้าง <laughs> นะครับให้ มันมี ทำเวลาของมันบ้างนะครับก็เลยมาใช้ช่องเดียวนะเพราะว่าช่องนั้นได้มีเวลาตัดต่อคลิปหลายหลายอย่างแล้วนะครับ ก็ได้สาระพอสมควรนะครับว่ามันจะ มีสิ่งที่ให้เรา สบายใจ นะครับ มีคนบอกว่านะครับ ฝั่งนู้นก็มีช่องโหว่ฝั่งนู้นมีช่องโหว่นะครับฝั่งนู้นมีช่องโหว่เยอะนะครับ แต่เชื่อว่าเขาไม่มีหลักฐานเขาไม่มี นิติวิทยาศาสตร์นะครับ นิติวิทยาศาสตร์ก็หายหมดนะครับ หลักฐาน สำคัญนะครับวัตถุพยานประจักษ์พยานไม่มีนะครับประจักษ์พยานไม่มีนะครับ นะฮะ นักข่าวสัมภาษณ์ปัททุงบอกว่าเป็นไปไม่ได้ถ้าถออยู่กับลุงพลตลอดลุงพลขับรถ มาถึงหน้าบ้าน10 โมงลุงพลไปรับพระ ลงมาใช้เวลาเกิน15 นาทีค่ะ นะครับ ไม่ต้องห่วงครับพวกนี้ครับ ไหนๆก็อาจจะถูก ดำเนินคดีในการกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษอยู่แล้วนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแอดสปินี่นะครับขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็อาจจะขึ้นประมาณ พยายามจะขึ้น นะครับเพราะวันหยุดเนาะวันหยุดประมาณจะสัก9 โมงนะครับ แต่ถ้าไม่ไหวก็หลับยาวเลยครับนะครับ โอเคขอบคุณมากครับนะที่เรามาพบกันตอนดึกๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ คาดว่าน่าจะมีผู้อื่นที่ยังขึ้นอยู่นะครับก็ถ้าท่านไม่ง่วงไม่อะไรครับผมก็ง่วงพอสมควรนะฮะก็ขอให้ทุกท่านมีกำลังกายกำลังใจที่ดีนะครับมีความคิดสร้างสรรค์ดำรงชีวิตอยู่ต่อไป ด้วยความ อยากให้ความยุติธรรมมันปรากฏ เพราะว่าพวกเราไม่ชอบความอยุติธรรมนะ คนมาอยู่ตรงนี้หนึ่งแล้วไม่ชอบความอยุติธรรมแน่นอนนะครับดังนั้นเรามาอยู่ตรงนี้นะครับก็ทำได้ ให้สังคมจรรโลงสังคมได้ไม่มากก็น้อยนะครับนะ เราก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องเราครับแต่เราก็มาอยู่ตรงนี้ครับ เราจะสู้ไปด้วยกันยืนหนึ่งไปด้วยกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณแอดมินที่น่ารักทุกท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็FC นะครับที่มาเป็นกำลังใจช่องใหม่อาจารย์บ่อยๆนะครับ ผมก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับทุกท่านนะครับที่ไม่เอ่ยชื่อนะสวัสดีครับ ทุกท่านเลยครับทุกท่านเลย